Om Shanti.
โอมชานติ
Today,
วันนี้วันที่
24th May
24 เดือนพฤษภาคมปี 2023 เราจะ
2023, and we shall listen to the essence of today's Murli.
มาฟังสาระของเมอรีใน
In the essence, Baba says, sweet children,
วันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า
in order to experience true peace,
ลูกๆที่แสนหวานเพื่อ
become detached from your body.
ที่จะมีประสบการณ์กับความสงบ ที่แท้จริง
Play the harmonium of your body.
จงมาเป็นผู้ที่ละวางจากร่างกาย
Play the harmonium of your body
ของลูก ให้เล่นฮาร์โมเนียมร่างกายของ
whenever you
ลูกเมื่อไหร่
and become detached from it
ก็ตามที่ลูกต้องการ
whenever you want.
และจงมาเป็นผู้ที่ละวางจากมันเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูก
Question for today's Murli: what is the wonder of love of Shiv Baba?
ต้องการ คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือความมหัศจรรย์ในความ รักของชิปบาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความรัก
Ocean of love. Answer: Shiv Baba, the ocean of love,
อะไรคือความมหัศจรรย์ของความรักของชิปบาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความ
gives you children teachings with love
รัก
and makes you extremely sweet
คำตอบ ชิป บาผู้เป็นมหาสมุทรแห่งความ
and lovely,
รัก
same as himself.
ได้ให้การสอนกับ ลูกๆด้วย ความรัก
Wonder of his love is that
และทำให้ลูกนั้นอ่อนหวานและน่ารักอย่างสุดซึ้ง
make you as Lakshmi, like Lakshmi and Narayan.
เหมือนกับที่ท่านเป็น
Even today,
ความมหัศจรรย์ในความรักของท่านก็คือว่า
all know realized
ลูกนั้นมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะเหมือนกับลักษมีและนารายณ์
glimpse Father has come to change you, children,
แม้นวันนี้
from human beings
ฝูงชนนั้น
to
จะไปอยู่รอบๆเทวรูปของพวกเขา
worshippers into those who are worthy.
ที่จะมีการมองเห็นพวกเขา
So Baba says,
พ่อนั้นได้มาที่ จะเปลี่ยนลูกจากมนุษย์
this is the wonder of love.
ให้เป็นเทพ จากผู้กราบไหว้เป็นผู้ที่มีค่าควร
Even today, people want to get a glimpse.
สักการะ พ่อได้มาที่จะเปลี่ยนลูกจากมนุษย์ให้ เป็นเทพ
Essence for Dharana from today's Murli:
จาก ผู้กราบไหว้ให้เป็น ผู้ที่มีค่าควรสักการะ
keep the awareness of Hamso, So
สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก
continue to spin the discus of self-realization
ด้วยสำนึกรู้ของคำว่าฮัมโซโซฮัม
and maintain spiritual intoxication.
ให้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ
Become extremely sweet, extremely lovely,
และให้คงความซาบซึ้ง ทางจิตวิญญาณ
same as the
จงมาเป็นผู้ที่อ่อนหวานและน่ารักอย่างสุดซึ้ง
Become in order to remain constantly safe,
เหมือนกับ พ่อ
remember the one Father only.
จุดที่สองเพื่อ ที่จะคงความปลอดภัยได้ตลอดเวลา
Don't just sit in peace. Remember the Almighty Authority.
ให้จดจำพ่อผู้เดียวเท่านั้น
Also take power from
อย่าได้เพียงแค่นั่งอยู่ในความสงบ
Bapdada's blessing for his children today is,
จดจำพ่อผู้ทรงอำนาจ และก็เอาพลังจากท่าน
may you hold the future throne of the kingdom
พรของ บัพดาดา
by being seated on the seat of tapasya
สำหรับเราลูกๆในวันนี้
and service.
ขอให้ลูกรับ
I repeat,
โชค
may you hold the future throne of the kingdom
บัลลังก์อนาคต ของ อาณาจักร
by being seated on the seat of tapasya
โดยการ นั่งอยู่บนที่นั่งของตัปเสียและงานรับใช้
and service.
The children
ขอให้ลูกได้รับบัลลังก์
close
ในอนาคตของอาณาจักร
in the seat of service will also approach
โดยการนั่งอยู่บนที่นั่งตปเสียและงานรับใช้
of the future.
ลูกๆผู้ที่อยู่อย่างใกล้ชิดที่นี่บนที่นั่งของงานรับใช้
Active in doing service here.
ยังจะอยู่อย่างใกล้ชิดบัลลังก์ ของอาณาจักรในอนาคต
Active in doing service here, the more you will be
ลูกร่วมมือในการทำงานรับใช้ที่นี่ได้มากเท่าไหร่
closely Here you have the seat
ลูกก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางในอาณาจักรได้
and service.
มากตามนั้น
And here you will have the throne.
ที่นี่ลูกมีที่นั่งของตปเสียและ งาน รับใช้
You have a companion in every action
และที่นั่นลูกก็จะมีบัลลังก์
by having remembrance of
ของอาณาจักร
in the same way,
ที่นี่นั้นลูกเป็นเพื่อนร่วมทางในทุกการกระทำโดยการมีการจดจำบัพดา
here you will be the companion children in the kingdom.
ในทำนองเดียวกันที่นั่นลูกก็จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางจากวัยเด็กที่จะปกครองอาณาจักร
Those who are constantly constantly companions, constantly cooperating, and constantly
ผู้ที่อยู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาจะเป็นเพื่อนร่วมทางตลอด
seat of tapasya and service
เวลา
will be seated
และจะร่วมมือตลอดเวลาและก็จะนั่งอยู่บนที่นั่งของตาปเซีย
in the future. To this rose
และงานรับใช้ได้ตลอดเวลา
spiritual is someone who spreads
จะนั่งอยู่บน บัลลังก์ในอนาคตได้
fragrance of spirituality into the atmosphere
คติพจน์ในวันนี้
spiritual attitude.
ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณคือผู้ที่กระจายกลิ่นหอมของจิตวิญญาณเข้าไปในบรรยากาศ
Fragrance of
ด้วยทัศนคติทางจิต วิญญาณของเขา
into the atmosphere.
ดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณคือผู้ที่กระจายกลิ่นหอมของจิตวิญญาณเข้าไปในบรรยากาศด้วยทัศนคติทางจิตวิญญาณของเขา อัจฉะโอมชานติ